รู้งี้ชวนกองมาด้วยดีกว่า
ของที่จะถวายเพลที่ใกล้เสร็จหรือยัง
ใกล้แล้วค่ะ
อันไหนเสร็จแล้วก็ทยอยยกออกไปเลย
ได้ค่ะ
ไปก่อนนะพ่อ ชูใจชูใจลูก ขอโทษค่ะหลวงพ่อ หลวงพ่อ ดิฉันมีเรื่องสำคัญจะรบกวนค่ะ
มีอะไรหรือโยมพอง
ที่บ้านจะมีงานมงคล จะรบกวนหลวงพ่อดูฤกษ์ให้หน่อยค่ะ
เลิกอะไรเหรอแม่ หรือว่าจะทำบุญโรงงาน
ไม่ใช่ งานใหญ่กว่านั้น จะให้หลวงพ่อดูฤกษ์มั่นฤกษ์แต่งของมานะกับหนูกรองทองค่ะ ขอโทษจ้ะ ซุ่มซ่ามจริงๆ เก็บแล้วก็เอาไปล้างให้เรียบร้อยนะ ฉันจะรอหลวงพ่อเนี่ยดูฤกษ์แต่งงานตรงนี้ เฮ้ยเอาอีกแล้ว ขอโทษจ้ะที่เธอเป็นอะไรอยู่ๆอ่อนเปลี้ยเพลียแรงฮะ เปล่าจ้ะขอโทษจ้ะ
ระวังระวังจะล่วงอีกละ ไปเดี๋ยวไปช่วยเก็บ
หนูไม่อยากให้พี่มานะแต่งงาน หนูไม่ยอม
อ้าว เอาไงละโยมพอง
ไม่ต้องไปสนใจหรอกค่ะหลวงพ่อ หลวงพ่อหาเลิกต่อไปเถอะค่ะ
ถ้ายังจะหาเลิกอีกหนูจะเข้าไปก่อนหลวงตาเดี๋ยวนี้ หนูไม่ยอม หนูไม่ยอม หนูไม่ยอม
อันนี้ เราเรากลับกันก่อนดีกว่าแม่พอง
จะกลับได้ยังไง
ชูใจไม่เป็นไรนะ ชูใจไม่ต้องร้องไห้ ทำไมวันนี้งอแงจังเนี่ย
ชูใจไม่อยากให้พี่มานะแต่งงาน ใครๆก็รู้ว่าพี่มานะไม่ได้รักพี่กองทอง ยกเว้นแม่ ชูใจรู้ว่าพี่ไม่อยากขัดใจแม่ แต่ชูใจขัดใจได้ แม่ไม่ว่าหรอก